เฮ้ย สบายไหม เออ เล่นน้ำสบายไหมล่ะเฮ้ยใครมาใครมา ใครมาลูกโอ้
โอ้ย
ใครมา
ถ้าเล่นน้ำอะอารมณ์ดีเลย
ใครมา
มันร้อนไง
นี่แน่
หืม
ใครมา
อยากกลับมาอยู่บ้านมามึงอะ
ทำไมอะ
ฮะ
ใครมาใครมา ใครมา
มาอยู่กับแม่กลางคืนก็ทำงานได้พวกมึงเก็บเงิน
เฮ้ย
มาอยู่กับแม่ทำฟันได้ดีอะ
ก็ได้ดี ก็ได้1,300มีงานเข้ามาเรื่อยๆแหละ
เออ เออใครมาเออใครมา
ไม่ลองที่จะไว้ลูกจ้า
คนลืมเล่นพัน
ไม่ให้ใครเล่น
รู้อยู่
ให้ลูกเล่นอย่างเดียว
เออ
น่าจะกลับไปอยู่บ้าน
มันร้อนนะเนี่ย อารมณ์ดีเล่นบอกว่ามันร้อน
ฮะ กูว่ามึง
โอ้ มันได้มันเต้นได้
เดี๋ยวกูน้ำ
เอาหรอมันเล่นได้อะ
เฮ้ยมันพีนึกได้มันไม่ให้ลงหรอก
จริงดิ
เออมันเอามือกลับได้
อยู่เนี่ยไอ้ทำงานกลางคืน